สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube รายงานตัวเด้อค่ะ ข่อยปั่นจักรยานมาข่อยมาพ้ออันหนอนแหม หนอนแล้วมันจะมีเหมือนหยักใยแมงมุมน่ะพี่น้อง แทบจะทุกต้นเลยอะคือหลายมากอะแล้วข่อยเกิดความสงสัยว่า มันเป็นญ้อนอิหยังมันคือมีหนอนแล้วก็มี หนอนแล้วก็มีอันนี้ครอบเหมือนหยักใยแมงมุมนะคะ บ่รู้คือกันว่าเป็นเพราะอิหยัง น่ะ แปลกว่ะแล้วหนอนอันนี้อันก็บ่เห็นว่านก หรืออิหยังมันมาจิกกินนะ บึ้ยขนหัวลุกขนคิงลุกพี่น้องพู้นน่ะหลายว่าซั่น ผู้ลางคนว่าจักมึงมาถ่ายอิหยังให้เบิ่งเนาะก็สิว่า ข่อยบ่เคยเห็น เคยเห็นอยู่ข่อยเห็นว่าเป็นต้นยักษ์ใหญ่แมงมุมมันมาครอบต้นไม้อยู่แต่ข่อยบ่รู้ว่ามันมีหนอนพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่เข้าใจนะคะ ว่ามันเป็นญ้อนอิหยังเต็มเลยนี่ พู้นน่ะ เฮ้ย บ่แม่นต้นเดียวเด้หลายต้นพู้นน่ะตามใบตามอิหยังก็มีแต่หยักใหญ่มันเต็มเลยพู้นต้นทางพุ่นก็มีทางพุ่นก็มี แทงไปทางสะพานทางพุ่นแฮ่งหลายคัก มาจอบเบิ่งหมากแอปเปิลข่อย ติดหน่วยแล้วเอาเปาะแปะ <laughs> ดอกอันนี้หอมๆ งามดี อันนี้มันต้นอีหยังมันคือ คล้ายต้นสะเดาแท้ พี่น้องเหมือนต้นสะเดาเลยอ่ะ ข่อยเคยเห็นฝั่งเยอรมันเพิ่นกินน่ะ บ่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะเหมือนเลยอ่ะ เหมือนสะเดาฝรั่งนะคะ คันเห็นหน่วยมันข่อยสิรู้จักอยู่ แต่บ่เห็นหน่วยมันก็เลยบ่รู้ เหมือนสะเดาเลยพี่น้องบ่รู้แม่นหรือเปล่านะถ้าผู้ใดเคยกินสะเดาฝรั่งน่ะ บอกให้แน่มันแม่นบ่ ถ้าเห็นหน่วยมันข่อยสิรู้อยู่ ข่อยจำหน่วยมันได้แต่ข่อยจำใบมันบ่ได้ ต้นมันเป็นจั่งซี้ รถยางแบน โอ้ยสูบกับอยู่บ้านพุ่นน่ะ หมากแอปเปิลมันติดหน่วยแล้วนี่ เต็มเลย ดกขนาดเลยแอปเปิลปีนี้ดกแฮง ไปก่อน ไปหาส่งกากหมูเขา ว่าสิมาเข้าห้องน้ำ พอดีคนต่อแถวหลายโพดก็เลยบ่เข้า ดอกไม้งามๆเนาะ กางเกงหลวมพี่น้อง น้ำหนักข่อยลง พู้นน่ะ ป่านนี้ก็ยังมีคนต่อแถวอยู่ห้องน้ำ ข่อยว่าสิเข้าห้องน้ำ หมากแอปเปิ้ลติดหลาย ติดหลายคัก หน่วยมันน่ะ ห้องน้ำตาฮักดีเนาะ ไปก่อนเด้อ